สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับผมบอยจากร้านสตาร์บิ๊กไลท์นะครับ ในวันนี้นะครับเรามาดูวิธีการใช้งานนะครับของเจ้าเครื่องพ่นฆ่าเชื้อโรคกันนะครับ ว่าการใช้งานของเครื่องของเขานะครับ ต้องกดไปแบบไหนคำสั่งต้องตั้งไปที่โหมดคำสั่งอะไรนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูใกล้ๆกันเลยนะครับ ตัวเครื่องนะครับสังเกตว่าจะมีอยู่สองแบบนะครับ ก็คือสวิตช์ด้านหลังนะครับ จะมีอยู่สองระบบนะครับ ให้เลื่อนมาทางซ้ายเนี่ยเป็นการล้างทำความสะอาดนะครับ ตัวนี้ปั๊มจะทำงานแต่ว่าฮีเตอร์จะไม่ทำงานนะครับ ก็คือตัวความร้อนจะไม่ทำงานขึ้นมา แต่ถ้าเราเลื่อนมาด้านขวานะครับ ก็จะทำงานทั้งสองอย่างนะครับ แต่ว่าถ้าในกรณีที่เลื่อนมาแบบสวิตช์สองขีดนะครับ ต้องรอไฟตำแหน่งนี้นะครับ ไฟตำแหน่งสีแดงนะครับ เครื่องพร้อมจะทำงาน ถ้าเป็นไฟสีแดงขึ้นมาแสดงว่าตอนนี้เครื่องพร้อมทำงานนะครับ แต่ถ้าด้านใดนะครับ ไฟยังไม่เป็นสีแดง ต้องรอจนกว่าไฟจะเป็นสีแดงนะครับ ถึงจะพร้อมทำงานนะครับ หลังจากที่ตัวนี้เป็นไฟสีแดงขึ้นมาแล้วนะครับ ให้ลูกค้านะครับนำท่อตัวนี้นะครับอาจะเป็นน้ำยาต่างๆนะครับ ตามผลิตภัณฑ์ดังกล่าวพวกนี้นะครับ สามารถใช้งานได้หมดเลยนะครับ ก็เอาใส่ถังนะครับ แล้วก็จุ่มสายยางเข้าไปในตัวนี้นะครับ เอากระบอกของเขามาไว้ในตำแหน่งนี้ได้เลยนะครับ โอเค พอเราเอาตัวท่อนะครับมาจุ่มในนี้ได้เรียบร้อยแล้ว ให้เราสังเกตด้านนี้ครับจะมีวอลลุ่มนะครับ ตัวนี้จะเป็นวอลลุ่มแบบนาฬิกานะครับ ก็คือถ้าเราหมุนนะครับ เครื่องก็จะทำงาน หรือถ้าเราอยากจะหยุดนะครับ ให้เราหมุนกลับได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดตัวนี้เราหมุนไปปุ๊บเนี่ยสักระยะหนึ่งเดี๋ยวมันจะมีเป็นลานนาฬิกานะครับ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆหมุนกลับมาเองนะครับ ตัวนี้เอาไว้ใช้ในกรณีที่ลูกค้าจะไม่อยากสัมผัสควันนะครับ ให้เราหมุนไปตำแหน่งหนึ่งนะครับท้ายสุดก็ได้ แล้วก็เปิดสวิตช์ไว้ที่สองขีด แล้วก็เอาไว้ในห้องนะครับ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากที่เขาทำงานเสร็จปุ๊บเขาจะตัดของเขาเองนะครับ ไม่ต้องยุ่งกับเขาอันนี้อ่ะโอเคครับแล้วลองมาดูกันวิธีการฉีดควันกันเลย หลังจากที่ไฟเป็นสีแดงนะครับ อ่าสวิตช์เริ่มอยู่ที่ตำแหน่งสองขีดหมุนครับ อ่าเครื่องก็เริ่มสูบน้ำยาเข้าไปครับ สูบน้ำยาเข้าไปในเครื่องแค่นี้ครับ หลังจากที่มันใช้งานไปสักพักหนึ่งนะครับฉีดไปสักพักหนึ่งตัวระบบของเขาจะตัดเองนะครับ มันก็จะดีดกลับมา ไม่มีเสียงดังนะครับ อ่าผมลองหมุนกลับมานะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ อ่าผมหมุนกลับมา อ่า เป็นดังเสียงดังติ้งอย่างนี้ครับ ก็แสดงว่าตอนนี้เขาครบกำหนดเวลาที่เราตั้งไว้แล้วนะครับ โอเค แค่นั้นเองนะครับ หลังจากใช้งานเสร็จนะครับ ลูกค้าควรจะไล่นะครับ ไล่น้ำยาตัวนี้ทิ้งนะครับ ไม่ควรเอาน้ำยาไปไว้ในท่อแล้วปิดเครื่องและเก็บทันทีนะครับ เพราะว่าน้ำยาที่อยู่ในเครื่องนะครับ จะกลายเป็นตกตะกอนแล้วก็ตันในท่อที่สุดนะครับ ควรล้างทำความสะอาดทุกครั้งนะครับ หลังใช้งาน โอเคครับ วิธีการใช้งานก็คือเรายกท่อตัวนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ปรับสวิตช์ไปที่ตำแหน่งหนึ่งขีดครับ ตรงนี้ครับ อ่า พอหมุนไปที่ตำแหน่งหนึ่งขีดปุ๊บ ให้เราบิดวอลลุ่มนะครับ ให้สุด แล้วก็รอจนกว่าควันจะหมดครับ อ่า รอจนควันจะหมด ณ ตอนนี้นะครับ เราสามารถเอาท่อตัวนี้นะครับ จุ่มไปในน้ำเปล่า น้ำดื่มอะไรก็ได้นะครับ เป็นการล้างทำความสะอาดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราปรับสวิตช์มาที่เบอร์หนึ่งนะครับ ฮีเตอร์จะไม่ทำงานนะครับ จะไม่มีการสร้างความร้อนขึ้นมาครับ จะเป็นการทำงานแต่เฉพาะปั๊มเท่านั้นนะครับ เป็นการไล่น้ำยา เป็นการล้างทำความสะอาดเท่านั้นนะครับ โอเค หลังจากใช้งานเสร็จหลังจากพอใจแล้วเราก็ บิดสวิตช์กลับเพียงเท่านี้ครับ แล้วก็จะสามารถเก็บได้เลย แค่นี้ครับการการทำความสะอาด ครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับกับเครื่องผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ เป็นตัวเครื่องพ่นหมอกฆ่าเชื้อนะครับ จะเป็นน้ำยาต่างๆนะครับ มีหลายแบบหลายอย่างให้ทุกท่านเลือกใช้นะครับ ก็ติดต่อได้ที่หมายเลข ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง แปด เจ็ด หนึ่ง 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 นะครับ เป็นบริษัทของเรานะครับจากตาบิ๊กนะครับ เป็นผู้นำเข้าสินค้าของเรานะครับ โอเคเรามาจากไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ